And my heart will beat the flow. You're my oxygen, you're my oxygen, you're my oxygen. ครั้ง ถ้าเธอจะเปรียบกับแสงอาทิตย์ในหน้าหนาว ที่มาคอยเป็นไออุ่นยามเช้า ทำให้ฉันไม่เหงาเกินไป เธอเข้าใจหรือเปล่าว่าเธอสำคัญแค่ไหน ถ้าเธอจะถามว่ารักเธอเท่าไร ฉันคงให้เธอได้แค่นี้ คนคนนี้ มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆคงแทบตาย ได้ขาดอากาศหายใจ มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆฉันคงทรมานได้ขาดอากาศหายใจ ถ้าไม่มีเธอ คงไม่มีลมหายใจ I can't live without you now. You're my oxygen, you're my oxygen, you're my oxygen. I can't live without you now. You're the air, so I can breathe just fine. Can't go on if you're get away. I won't be okay. No way I can survive. You're my oxygen, you're my oxygen, you're my oxygen. You're my oxygen, you're my oxygen, you're my oxygen.
สวัสดีค่ะน้องนัท
สวัสดีครับ
ค่ะน้องนัทเป็นไงบ้างคะงานวันนี้
ก็ตื่นเต้นมากๆครับงานวันนี้เพราะว่าจริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากแบบแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าอยากจะให้มีงานนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วเขาก็แบบเหมือน เตรียม จัดการแบบดูแลงานทุกอย่างเลยแล้วแบบตื่นเต้นมากครับ
อืมเป็นครั้งแรกของเราเลยเนาะ
เป็นครั้งแรกเลยครับ
อือหือได้ข่าวว่าบัตรหมดภายในสองนาที
ใช่ครับ หนึ่งนาทีหมดแล้วนะครับใช่ครับแบบ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ไม่ถูกนะจ๊ะ
<laughs> เขาแบบแบบนิกกี้ส่งมาบอกว่าบัตรขายหมดแล้วนะแบบส่งส่งเวลามาแบบหนึ่งนาทีหมดแล้วแล้วแบบเฮ้ยเพราะว่าตอนแรกอะยังไม่มั่นใจเลยว่า จะขายบัตรหมดหรือว่าบัตรจะเหลือไหมเนี่ย
อื
แฟนๆให้การตอบรับดีมาก
ดีมากครับต้องแบบขอบคุณมากๆจริงๆครับ
แล้ววันนี้เตรียมความพิเศษอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ความพิเศษวันนี้ใช่ไหมครับก็มีมีเพลงด้วยครับแล้วก็มีเพลงเอ่อ My Oxygen เวอร์ชันภาษาอังกฤษที่เพิ่ง ปล่อยออกไปก็เดี๋ยวจะมีมาเซอร์ไพรส์ในงานวันนี้ด้วยครับ
นอกจากการร้องเพลงเราจะได้เห็นน้องนัทขยับแข้งขยับขาอะไรด้วยไหมคะ
ขยับแข้งขยับขาก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าก็อาจจะแบบ มีบ้างนิดๆหน่อยๆ
โชว์สเต็ปโชว์สเต็ป
จะรอดู step จะรอดู
เออ
อืมพร้อมแค่ไหนแล้วคะตอนนี้อีกไม่กี่นาทีแล้ว
ตอน ตอนนี้เหรอครับก็ถ้าไม่พร้อมมันก็ต้องพร้อมครับก็พร้อมที่สุดแล้วครับวันนี้
ตื่นเต้น
ถามหน่อยสิเมื่อคืนนอนหลับหรือเปล่าเอ่ย
นอน
ตื่นเต้นไหม
จริงเมื่อคืนแบบตั้งใจว่าจะนอนประมาณแบบสามทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยครับแต่นอนจริงๆก็ตีหนึ่ง <laughs> นอนไม่หลับตื่นเต้นครับ
แล้ววันนี้คือแบบว่าได้ข่าวว่ามา sound check แต่เช้าเลย
ใช่ครับ
ยังไง fresh หรือยังคะเตรียมพร้อม
ก็เตรียมพร้อมครับแบบเมื่อกี้ก็อัดกาแฟไปแบบ เต็มที่มาก
กาแฟที่ชงโดยพี่กรีหรือเปล่าคะ
เอ้ย
<laughs> พี่กีไม่ได้มาสิครับวันนี้
โอ้ยจริงเหรอวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แบบทุกคนรอติดตามไหมคะวันนี้
<laughs> จริงๆอ่ะ นายคิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์แหละแต่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมบอกนัดด้วยนะคือนัทก็ยังนัทก็ยังไม่รู้ด้วยว่าแบบจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเขาไม่ยอมบอก
ก็คือจะเซอร์ไพรส์นัดด้วยถ้ามีอะไร
ก็จะเซอร์ไพรส์นัดด้วยใช่ครับ
อ่ะต่อต่อ
อืมอ่ะแล้วนอกจากร้องเพลงโชว์เครื่องอ่าขยับแข้งขยับขาแล้วจะมีกิจกรรมอะไรกับแฟนๆคลับบ้างคะวันนี้
ก็จริงๆวันนี้ก็จะมีกิจกรรมที่แบบว่าเราจะจำลองฉากในซีรีส์อย่างเงี้ยครับว่าคือฉากเด็ดๆในซีรีส์ก็เอามาเล่นกับผู้โชคดีแฟนๆที่มาในงานวันนี้ครับ
อื ม
โอ้ยมันต้องมีฉากพิเศษฉากนั้นแน่ๆเลย
ฉากไหนครับ
ฉากตรงโขดหินไหม
โขดหินหรือเปล่า
โขดหินไหมโขดหินไหม
<laughs> จำไม่ได้นะคือนะนัทก็ยังไม่รู้เลยว่ามีฉากไหนบ้างต้องรอแบบเขาบอกตอนนั้นเลยเพราะว่าจะขออ่านเอ่อสคริปต์ดูก็ไม่ยอมไม่ไม่ยอมให้นัทอ่าน
อืมแฟนคลับก็คือเซอร์ไพรส์เราด้วยเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เรา
แล้ววันนี้รู้ไหมคะวันนี้เขามีแบบ trend Twitter ของนัดแล้วสำหรับงานวันนี้
เห็นบ้างเห็นบ้างเหมือนกันครับไม่ไม่รู้ว่าวันนี้กับที่เขาใช้ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าอันเดียวกันไหม
น่าจะเป็นของวันนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ
อันนี้น้องนัทบอกให้แฟนๆช่วยกันปั่น trend Twitter ดีกว่าสำหรับงานวันนี้
ชื่ออะไรนะ <laughs> ขอมาดู
สุพนัทเฟิร์ส Supanut first mini fan party
อะไรนะ Supanut first mini party แบบ
Supanut First Mini Fan Party ใช่ไหมครับก็ ฝากทุกคนนะครับช่วยกันถ้าเกิดว่าใครที่มางานนะครับหรือว่ามีรูปมีอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากช่วยกันแบบแฮชแท็กนะครับใน Twitter ด้วยนะครับเพื่อที่แบบเออมี feedback อะไรนะก็จะเข้าไปอ่าน ครับ
โอเคงั้นพูดถึงซีรีส์หน่อยเนาะที่เพิ่งจบไปเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ โอเคนะครับแบบก็เห็นจาก feedback หลายๆคนหลายๆคนก็แบบชอบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจปลื้มใจด้วยแหละว่าสิ่งที่แบบไม่ไม่ใช่แค่เราที่ตั้งใจทำแต่ว่าทีมงานทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นทีมโพสต์ทีมผู้กำกับทีม production ทุกๆคนแบบตั้งใจกันทำมากๆแล้วก็แบบแฟนๆถูกใจเนี่ยคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบดีใจแล้วก็แบบประทับใจมากๆครับ
จะได้เห็นผลงานคู่ของเราสองคนอีกไหมคะ
อันนี้ต้องแล้วแต่แบบทางผู้ใหญ่แบบจะเมตตาเลยครับ <laughs> ว่าแบบจะถ้าเกิดว่ามีมีโอกาสก็น่าจะได้เห็นกันนะครับ
อ่ะแล้วนอกจากก่อนที่จะรอไปถึงผลงานคู่ต่อไปเนาะจะมีแจมกันที่ช่อง YouTube บ้างหรือยังเอ่ย
ครับ แจมกันในช่อง YouTube จริงๆอ่ะต้องหาคิวที่มันแบบลงล็อกกันให้ได้ก่อนครับคืออย่างอย่างวันเนี้ยที่ที่เพชรเขาไม่ได้มาเขาก็มีไปถ่าย YouTube ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบวันนี้ก็เลยไม่ได้เจอกัน
เรื่องงานอื่นๆไหมคะที่จะอัปเดตให้แฟนๆรอติดตาม
ของน้องนัทของน้องนัทมีงาน
อ๋อของนัทก็มีช่วงต้นปีหน้านะครับมีเป็น เอ็ม วี ที่ทำกับทางกีฬาโรสนะครับแต่ว่าอันนี้คือนัทไปเล่นเฉยๆเป็นทำเหมือนแบบเป็น ซี เอส อาร์ นะครับของทางกีฬาโรสช่วงกุมภาพันธ์ครับแล้วก็มีเพลงของนัทเองที่ตอนนี้กำลังทำอยู่กับพี่เป้วงไม้ครับหรือพี่เป้ เอ็ม วี แอล นะครับก็
อืม
ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีละครช่องสามครับแต่ว่าเขายังไม่ให้บอก
ก็เลยจะบอกที่นี่เป็นที่แรก
<laughs> ก็เลยจะบอกที่นี่เป็นที่แรกแต่ว่าเขายังไม่ให้บอกก็บอกได้แค่ว่าเป็นละครกับทางช่องสามครับ
จะได้ on air ประมาณตอนไหนยังไงอะคะ
โห
บอกได้แค่ไหนบ้าง
น่าน่าจะประมาณปีหน้าครับน่าจะได้ชมกันครับ
อันนี้ย้อนถามไปถึงเรื่องของเพลงที่กำลังเตรียมอะค่ะจะเป็นแนวไหนคะ
เป็นแนวไหนเหรอครับก็จริงๆตอนนี้ที่ทำออกมาก็น่าจะเป็นแนวแบบป๊อปสมัยใหม่นิดนึงครับก็ฟังง่ายๆสบายๆอะครับ
นัทมีส่วนร่วมกับเพลงที่ร่วมกับพี่เป้นี่ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเพลงเนี้ยครับได้พี่ปอที่เป็นแบบรู้จักกันเนี่ยครับมาแต่งให้แล้วก็พี่เป้มาเป็น produce นัทก็จะแค่แบบเหมือนออกไอเดียว่าจริงๆแบบเราอยากให้เพลงมันไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับที่เหลือก็เป็นพี่เป้เขาก็แบบจัดการดูแลให้แบบทั้งหมดเลยครับ
โอเคคือเท่ากับว่ามีผลงานให้ติดตามเยอะมากเลยในปีหน้าอ่ะฝากหน่อยลูกฝากทั้งผลงานแล้วก็ฝากเอ่อแฟนมีตที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้
ครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานใหม่ๆของนัทด้วยนะครับปีหน้าก็จะมีเพลงกับเอ่อเป็นเพลงที่พี่เป้ เอ็ม วี แอล มาทำ produce ให้นะครับแล้วก็มี เอ็ม วี เพลงที่ทำกับทางกีฬาโรสนะครับแล้วก็มีละครกับทางช่องสามนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับรวมถึงงานแฟนมีตวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนแบบ happy แล้วก็ enjoy กันนะครับ
โอเคค่ะผมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ insert ไล่เลยลูกพี่นัทต้องกลางด้วยลูก